พอลี่เมนูอย่างอีกแล้วเฮามือนี้
อึบไก่ไก่ใต้น้ำครับวันนี้
ไก่ใต้น้ำครับเปิดจักถูกอ่ะ
สองตัวเลย สอง
โอ้ยพอลี่เลี้ยงครับมือนี้ <laughs> สองตัว คักนี่ทีมงานอ้ายแอ๋มครับคุณอะ
เล็กบ่ถึก
ไก่แม่ไข่สองตัวเลยเอ้า เรียกบุถึก
อืม
เรียกบุถึกเจ้าคนครับกินไก่ครับ เรียบร้อยครับเปิดไฟพอลี่ครับสะอาดพอลี่เอ็ดครับบ่ต้องห่วงครับโอ้ เครื่องในเต็มอันเนี้ยเอ้ย เครื่องในอ่ะเครื่องในมันเอาไว้ให้มันนี่ดอลลี่เนาะ
บ่เลยมันกินบ่ดี
แล้ว นะเอาไว้ให้ลูก
บ่มันบ่กินมา
นี่ครับ
ใส่น้ำกัน
อบเบิดพลฟลอรี่ไว้ไตน้ำย่างเดียวมือนี้ รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว มาแล้วครับทีมงานเรามาแล้ว
โอ้เขา
มาเลยมาเลยมาเลยอันนี้
เขาว่าเขามาแต่สวนเขาไม่ได้ไป
โอ้
เขามาแต่สวนนะครับ
กินกินอบไก่นี่หอมมุนๆนอนพุ่นนี่นี่นะครับมาแล้วครับ เบบี้มือทรงมาแล้วครับผู้ทรงคุณวุฒิเฮา <laughs> ได้เวลานี่เจอกันแล้วด้วยครับแต่เป็นคอยค่ำแต่ละมือ พอลี่ก็แล้วเลย เหลือตะปุงครับบัดนี้ บอดเครื่องหมดครับ เต็มโคกอายะเครื่องเทศครับ <laughs> สุดย่อยเพิ่น ธรรมดาครับพริกแกง เดินนะแม่
อ๋อขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษครับเจ้านาย
เดี๋ยวพอลี่ท่า
เอาเราเดือเอางาน
พอลี่ยังไง
เฮ้ยพอลี่เอาเลย
เจ้าหนนะ
เอาแล้วกู
เอาหน่อยๆ
อ้าวดับเบิลอีกแล้วมือนี้โอ้ คือเร่งยังไงแท้ เมียก็ได้เลยยอกยังไงด้วย <laughs> มันหนักคักดิกึบเข้าไปแต่ละคน นี่ครับปื๊ดพอลี่ว่าใบกะเพรานี่นักๆเลยว่าท่านนี่เว้ย อันปันไหนนี่ยอกสิแล้วเนี่ยฮะ
เอาเลยบ่ล่ะ
ตาม
ฮะ
คำสั่งมายอกให้มันมุ่นๆว่าท่าน เครื่องเทศไหลครับมื้อนี้ สุดยอด อันนี้ใส่ไหลใส่ไหลเนาะโอ้ยโอ้ยดีครับเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย
คุยสนิทเลย
สองตัวไง
เรื่องปกติไปส่งกันนี่
ฮะ เอาดิมึง
อืม
บ่ต้องเอามันไว้นี่แหละ
บัวบัวมัน
รสดีพอลี่ลงไปครับอ๋อ
เห็นแหงแล้ว เอานี่ไปอย่างอีก
โอ้ยหอมขนาดยัง ยังไม่ได้ลงอันเตาได้นะครับหอมไม่มุ้ย
แต่เบิดเลยเนาะรสดีเนาะ
พอลี่ว่าใส่เบิดเลยเพิ่นว่า เฮ้ยครับพอลี่ลงแล้วเอ้ยเครื่องเทศครับสามเกลือครับนี่ครับขาดบ่ได้ครับเอ็นอย่างกะยา เฮ้ย
ไอเดียน้ำมาไอเดีย
แห้งหอมใส่สามเกลือลงไปฮะ ต้องเติมน้ำคุกคิกเนาะเขาเอิ้นว่าไก่ใต้น้ำครับนี่
หลายเติบอยู่ครับ มาเบิดถักเลย
น้ำกับน้ำสะอาดด้วยครับ <laughs> ผมบอกแล้วมันจะดึกหลายหลายโบกหลายอย่างนั้นเลย
มาเบิดถักเลย
โอ้ยล้างโคกครับแน่โอ้ยใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายไม่อย่างกันเลยครับมีแต่แนวแซ่บๆโอ้ยคำตึงๆเนี่ยเฮ็ดอย่างแซ่บเบิดครับเดี๋ยวนี้เราเติมน้ำเท่าเดียวปะ
เดี๋ยวก่อน
เติมเท่าเดียวก่อนครับถ้ามัน
เอาดิ
มันอันบนมันอย่างก็ถ้ามันเหนียวเขายังเติมอีกเนาะ
แม่น
นี่นี่ที่มาของคำว่าน้ำล้างครก <laughs> นี่ครับรีคนละ เอ้ยไฟเต่าหัวครับแดงจึ้งครึ่งอยู่คุณครับ <laughs> ครับทีมงานไอ้แอมคำมาแต่ละมือ เออกินบุเบิดกระเทให้มากิน <laughs>
เลย
ไปแล้วครับพอลี่ขึ้นเตาแล้วเอ้ย
นี่คืออะไรเนาะ
ใบกะเพราเตรียมไว้เอาเดียวนี่ครับปิดฝาอยู่
ปี
ปิดฝาครับวันนี้
สุกดอกจะเปิดตรงซื่อ
พอลี่มาเปิดเช็คแล้ว โอ้ยหักกันได้ครึ่งชั่วโมงหนึ่ง ไหน
อืมน้ำยังไหลอยู่มันยังบ่
โอ้ ปอดหอมเลยพี่
มันยังบ่สุก
พอลี่ว่าเอาอีกจักหน่อยวะนะมันจีเหนียวโพดว่าซั่น
เปิดเบิ่ง
เอาครับ พอเรารีบว่าหันได้เวลาแล้วพอเรา
โอ้หอมฮะ
<laughs> กูว่ายังเหนียวอยู่ดิลี่
ชิมชิมน้ำ
โอ้ซิมน้ำซุปแล้ว เฮ้ยฮอนเดอร์ระวังดิ
กลมกล่อมฮะ
โอ้น้ำซุปกลมกล่อมครับเอาต้อนนะแม่ชิมต้อนดู วงถ่าเลยเนี่ยฮะ
อืม
ทีมงานถ่าแต่ว่าน้ำซุปหาได้แล้วเหลือแต่ต้อนให้พ่อลี่ชิมครับ
เอาถ้วยเอากล้วยเอาถ้วยก็ไปกัน เดี๋ยวถ้าเอาถ้วยไปเลย
<laughs> ทีมงานมันเร็วๆเร็วๆฉันอยากกินแล้ว เอา มันเอาเอาไปก่อนไหมล่ะนี่
เออชิมสดน้ำ
เอาครับลองเพิ่ง
มาสดน้ำ
พอลี่ว่า แต่ว่าเวลาหาได้แล้วแต่ว่าใกล้มันอยากเหนียวครับ นี่ครับถ้าใกล้เหนียวใกล้อันเนี่ยอายุเนี่ย
ชิมสักหน่อย
อุ้ย อุ้ย อ๋อดูนี่สีก็งามขนาดสีมันลอยอ่องล่องเลย เรียบร้อยครับ ว้า งอมว่าหวาฮอดสามบาน อะไรครับทีมงานยังมาบุครบเอามาซิมซะก่อนเดี๋ยวพี่ซิมให้ก่อนดู
เดี๋ยวเอาช้อนอาจารย์ก่อน
ซ้อนแล้วไหมซ้อนแล้วไหม
เร็วๆซ้อนมามาสัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคนซิมครับว่าเปื่อยหรือบ่เปื่อย
หอมอ่ะ
แค่ขวดแรกเลยได้เนี่ยครับลิ้นรัวแล้ว
มาเร็วเลยไหมเร็วทำไหม อืม
ถ้ามันไอยังหยาบอยู่เอาเอาอีกจัก
เออเขาก็สดน้ำ
เอาอีกจักยี่สิบนาทีซดน้ำไปซดน้ำซดน้ำกับแกมไปซะก่อนนะครับนี่ครับลิ้นพลัวแล้วเดี๋ยวให้เดวี่เป็นคนเซ็กครับ
ตอนไหน
นะเซ็กได้ทุกต้นนะท่าน
ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะ
เริ่มบาง
ไอ
เรียกมันบน
อืมหอมขนาดดูดิ โอ้เดวี่เซ็กกับปะนี่ สังเกตตอนจักแล้วอยากบ่อยากขาด <laughs> ไอ้ตักเลยย่ำไปเลย เดี๋ยว เอาไปจะได้ โอ้โห ยังเหรอ
อืม
โดน
มันไม่หนักเค็ม
มันไม่หนักเข้มเอา ปอลี่จัดด้วยวะเลย เอาปอลี่จัดด้วยก่อน
อืม
แต่ละคนครับ
อ๋อนี่นี่นี่เอาตัวนี้
อ๋อ
ไอ้เดี๋ยวจัด
เอาตับหวาน
เดี๋ยว ไม่ทำบ่อยแล้ว
เอา แต่ละคนครับพี่น้องเอ้ยตึงๆเลย ขนาดทีมงานยังมาบุครบเลยนี่อันนี้เอามาซิมซะก่อนครับ ตับหาได้อยู่ไหมเนาะ เอา บัลลี่ครับบัดนี้
ครับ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 
ตับเด้อครับเด้อตับเด้อ
ตับเด้อครับเด้อเพิ่นว่า ไปได้
Very good
อุ้ย
ครับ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 
เอา ไอ้แอมครับบัดนี้ อันนี้ก็ตับบ่
ตับเพื่อกัน
ไอ้แอมขอน้ำจังหน่อยครับ อู้จะฮ้อนลิ
เย็นแล้วเย็นแล้ว
เย็นแล้ว
โอ้ยออกไก่ปัดแนวหนาว
อืม โอเค
ลุก
โอ้ยสุกแล้วบ่เปื่อยแล้วป่ะนี่เข้าเป่าอีกเดียว
ว้า
นี่ครับเอ้ย เจ้าตัวนี้ยกมาเต็มหม้ออายะ
อือหือพูด
โอ้ย
อ๋อจิตหู
ออกไอสดๆเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้อุย ทักมาได้ไหม
คัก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 
ทักทักเอาน้ำเน้นน้ำบ่ไม่ได้
นี่ยัง
นะนะ
นี่ยังจะแจ้วไข่บ่ไก่บ่
เน้นต้อนสะก้อนเน้นต้อนสะก้อน
อืม
น้ำน้ำ
กบ
ไก่
น้ำพร้อม
คือว่าอบก็บ่มีเครื่องอบหั่นนะ
อืมนี่แหละอ้อมอ้อมอ้อม
อ้อมกับว่าคือว่า
น้ำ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 สูดน้ำสูดน้ำเอาน้ำ
สูตรน้ำพร้อมกำนันมันบอก
น้ำสูด
มา
เอาน้ำน้ำเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
บัดนี้จะกินกับข้าวได้ป่ะท่าน
แค่พอพอพอเอาจงไปกินมื้ออื่นน้ำ
จะเป็นสัตว์